ละ เขาถึง คุณรู้ไหม ความเจ๋งก็คือว่า มีคนถามประชาบอกว่าเอาแล้วอย่างที่เวลา พระพุทธเจ้าพระเยซู หรือพระเอ่อ เอ่อคนที่มหัศจรรย์ต่างๆในโลกเนี่ย เราเวลาเขาทำเรื่องมหัศจรรย์ เขาทำได้ยังไง คำตอบก็คือก็เขารู้ ว่าการสร้าง reality มันเป็นแบบนั้น
ค่ะ
การสร้างความจริงในโลกนี้มันเป็นแบบเขารู้เขารู้กฎจักรวาลเหมือนเขามองมันแล้วก็เห็นดอกไม้สี แดง แล้วเขาก็บอกว่าก็อันนั้นก็ดอกไม้สีแดงมันเป็นแบบนี้เขาถามว่าดอกไม้มันคือสีอะไรก็สีแดงมันไม่มีคำถามแล้วมันก็คือสีแดงถูกป่ะมันไม่ต้องใช้พลังความเชื่อว่าดอกไม้มันเป็นสีแดง เพราะแต่ว่ามันก็คือมองความจริงแปลว่าคุณอะถ้าคุณรู้แจ้งคุณก็ทำได้แบบเขา
ค่ะ
พูดอีกทีนะถ้าคุณรู้แจ้งเห็นจริงคุณก็ทำได้แบบเขาแล้วมีคอร์สที่ไหนว่าสอนให้คุณเป็นเหมือนพระพุทธเจ้าพระเยซู
ไม่มีแล้ว
ไม่มีส่วนใหญ่เขาก็จะสอนให้คุณเป็นอะไร
สาวก
เป็นสาวก
ศรัทธาผมเถิด
ใช่แล้วรวมถ้าไม่สาวคือจริงๆเนี่ยบางทีคนที่ตามพระพระพุทธเจ้าพระเยซูมาเนี่ยเขาจะเป็นเป็นเป็นอะไร เลื่อมใสในคำสอนของท่านคนต่างๆมาก็พยายามจะสร้างอาณาจักรของตัวเองอะไรบ้างก็มีวัดของตัวเองมีอะไรของตัวเองอะไรจะได้มีสาวกบ้างอะไรบ้างพยายามเดี๋ยวเขา ไม่รู้แหละเดี๋ยวเขาไม่ไม่ บางคนก็จะอาจจะมีเจตนาบริสุทธิ์ใช่ไหมแต่ว่า อยากจะสอนคนแต่บางทีก็มีเรื่องธุรกิจเข้ามาเกี่ยวมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวมีเรื่องอะไรวุ่นวายเข้ามาเกี่ยวมันไม่เริ่มจะไม่เพียวแล้วเริ่มจะไม่ไม่บริสุทธิ์แล้วแต่กลับมาที่เรื่องนี้เรื่องที่ถ้าคุณมีคำถามเดียวอะ จริงๆที่พระเยซูพระพุทธเจ้าสอนน่ะ เขาอยากให้คุณไม่ได้อยากให้คุณมาเป็นผู้ตามเขานะ
ค่ะ
ถ้าคุณศึกษาคำสอนของเขาจริงๆเขาไม่ได้อยากให้คุณมาเป็นผู้ตามเขา ไม่เคยเลยผู้นำศาสนาที่มันแบบ ท็อปอะที่แบบว่ามาต้นทางเขาไม่ได้เขาไม่ได้ต้องการให้คุณมาเป็นผู้ตามเขาเขาต้องการให้อะไรคุณเหมือนคุณเหมือนเขา เหมือนเขาหมายความว่าอะไรเวลเดียวกัน
ว้าว
เขาไม่ได้เขาคนเล็กๆกว่านะนะถึงจะต้องพยายามอยากจะมีสาวกจำไว้
ใช่
คนที่มันไม่มีความมั่นใจในตัวเองมันถึงอยากจะมีสาวก
ว้าว
คนที่ไม่มีความชัวร์ในตัวเองถึงอยากจะได้สาวกนักสาวกหนาเพื่อจะได้มีคนคุมคุมได้ ใช่ไหม
ว้าวใช่
ถ้าสาวกเอาของฉันไปสอนกูฟ้องนี่คุมได้เอามาขู่ก่อนขู่ก่อนนะอย่าไปตั้งตัวเชียวนะอย่าไปตั้งตัวสำนักเองเชียวนะ ศิษย์ล้างครูเหรอนี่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 ควบคุมอีกแต่ระดับพระพุทธเจ้าพระเยซูเขา
จับได้ ค่ะ
แค่อยากมาสอนให้คุณเป็นเหมือนเขา เป็นเหมือนเขาไม่ได้มามาพยายามให้คุณต่ำกว่าเขาตลอดชีวิตหรือ หรือเขาไม่มีความอีโก้อะไรที่จะต้องมานั่งพยายามสะสมสาวกว่าสาวกฉันเยอะกว่าเธอนะศาสนาฉันนับถือคนนับถือเยอะกว่าเธอนะเธอนิกายไหนฉันฉันถูกกว่าเธอผิดกว่ามันไม่มีแบบนั้นเลยเพราะคนรู้แจ้งก็จะรู้ว่า nature ของความเป็นจริงมันคืออะไรธรรมชาติของความการสร้างมันคือยังไงเขาไม่จำเป็นต้องมานั่งเถียงกันหรอกใช่ไหมคนระดับพระเยซูพระพุทธเจ้า เขาไม่ต้องมานั่งเขารู้แจ้งผมนี่คือการสอนให้คุณรู้แบบเขา รู้ วิธีการทำงานของจักรวาลทั้งหลายแหละแล้วรู้วิธีการสร้างความจริงให้กับตัวเราเองนะฮะเมื่อวานนี้สอนไปเรื่องอะไรอ่ะพอสรุปภาวะเรื่องของการรู้แจ้งกันเลยเมื่อวานสอนกฎข้อแรกไปแล้วมันมีทั้งหมดสี่กฎนะครับสี่กฎของการทำงานของจักรวาลทั้งหมดและที่คุณจะได้เรียนก็คือว่า ทำยังไงที่คุณรู้ได้เลย ว่าสิ่งที่คุณตั้งจิตนะ สิ่งที่คุณตั้งจิตผมใช้คำว่าตั้งจิตนะไม่ต้องตั้งเป้าหมายเพราะส่วนใหญ่เวลาคนตั้งเป้าหมายเนี่ยเขาจะมีความยึดติด ผมนี่เป็นแชมเปี้ยนของการตั้งเป้าหมายตั้งแต่เด็กผมตั้งเป้ามาตั้งแต่สิบสาม สิบสี่ขวบแล้วแล้วก็ เป็น conductor ระดับโลกตั้งแต่อายุยี่สิบห้าเพราะการตั้งเป้าหมายแต่ผมบอกได้เหนือกว่าการตั้งเป้าหมายคือตั้งจิตพอตั้งจิตแล้วคุณ ตั้งจิตจากการเลือกนะเดี๋ยวทวนให้ตั้งจิตเสร็จ พอเลือกเสร็จแล้วก็เลือกตั้งจิตว่าตรงตรงช้าตรงนี้แล้วทำยังไงที่คุณไม่ต้องใช้ความเชื่อละ คุณรู้เลยว่าไม่สำเร็จแน่นอน มันรู้เหมือนกับว่าพระอาทิตย์จะขึ้นพรุ่งนี้ รู้เหมือนกับว่ามองมองลูกกุหลาบแล้วเออมองอันนี้แล้วรู้ว่ามันเป็นสีแดง ไม่ต้องแบบไม่มีการเถียงกันไม่ต้องไม่ต้องคือไม่มันรู้แบบเป็นความจริงแบบนั้นเลยแล้วนั่นคือสิ่งที่คุณจะทำสิ่งที่เรียกว่าปาฏิหาริย์ นี่เป็นเหตุนี่เป็นเหตุผลที่คนระดับพระพระพุทธเจ้าพระเยซูเขาทำสิ่งที่เรียกว่าปาฏิหาริย์ได้แต่จริงๆเขาคือแค่สังเกตการความจริงของโลกนี้เท่านั้นเองแล้วก็เขารู้ว่ามาเขาเปลี่ยนมันได้ เขาแค่มองมันอีกแบบนึงโฟกัสอีกแบบนึงมันเปลี่ยนเลยเดี๋ยวจะสอนหลักคิดอันนี้ให้มันเจ๋งๆมากผมบอกได้เลยทุกอย่างมันคือการเปลี่ยนภายในทั้งหมดเลย ภายนอกคุณไม่ต้องแคร์ จะพูดอีกทีนะภายนอกคุณไม่ต้องแคร์มันไม่มีสิทธิ์ทำอย่างอื่นนอกจากเปลี่ยนตามคุณ พูดอีกทีนะ มันไม่มีสิทธิ์ทำอย่างอื่นเลยนอกจากเปลี่ยนตามคุณ เวลาคุณเปลี่ยนตัวเองก่อนโลกนี้มันต้องต้องศิโรราบมาเปลี่ยนตามคุณคุณโฟกัสอย่างเดียวเปลี่ยนตัวเอง เดี๋ยวจะสอนรายละเอียดของข้อนี้นะครับเพราะฉะนั้นจำไว้เลย ไม่เคยต้องโฟกัสโลกภายนอกคนส่วนใหญ่พลาดตรงนี้คนส่วนใหญ่พลาดคือพออยากจะได้อะไรกูต้องไปฟาดฟันกับโลกภายนอก ต้องไปฟาดฟันกับโลกภายนอกไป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  อะไรอะไปเถียงไปต่อสู้ไปเรียกว่าอะไรอะไรอะเอ่อพยายามไปโน้มน้าวพยายามไปโน่นนี่นี่ไม่ต้อง เปลี่ยนที่ภายใน แล้วโลกภายนอกมันทำอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากจะเปลี่ยนตาม เข้าใจป่ะมัน powerful ขนาดนั้น ถ้าคุณรู้เรื่องนี้นะคุณจะแบบถ้าคุณรู้แบบนี้ว่ายังไงเป้าหมายฉันสำเร็จแน่นอนคุณจะเกิดอะไรขึ้น ความสงบ
สบายใจมาก
ความสงบใจใช่ความวางใจความรู้มันทำให้เกิดความวางใจใช่ไหม
ใช่
ใช่
ความรู้มันแล้วแล้วมีแล้วพอพอพอรู้กับวางใจมันจำเป็นต้องเชื่อไหม
ไม่
จำเป็นต้องแบบโอเคต้องปั้นความเชื่อว่าฉันทำได้เว้ยฉันมันไม่ต้องปั้นแล้วอ่ะนี่มันเวลคนละสูงมากเลยก็คือ
รู้แจ้ง
I know I am I know ฉันฉันรู้ ฉันรู้ว่าฉัน ยังไงมันต้องเกิดเพราะคุณรู้การทำงานของจักรวาล คุณไม่ได้มาติดกับอีโก้ตัวเองว่ากูเพราะกูเก่งนะกูยิ่งใหญ่ไม่ใช่ฉันรู้การทำงานของจักรวาล โอเคแล้วคุณแต่คุณรู้ power ตัวเองว่าจริงๆเราเป็นส่วนหนึ่งของ power นั้นเดี๋ยวเราจะเข้าข้อสองเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะสรุปของเมื่อวานนี้ก็คือว่า จักรวาลไม่มีเงื่อนไขใดทั้งสิ้นเขาทำตามคุณคุณเป็นข้อสร้างคุณเป็นผู้สร้างข้อจำกัดของตัวเอง
ว้า
ทุกสิ่งที่คุณจินตนาการได้มันมีอยู่ในที่ใดที่หนึ่งในจักรวาล ทุกสิ่งที่คุณจะจินตนาการได้ มันมีอยู่ในที่ใดที่หนึ่งในจักรวาลมันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วใน energy ในพลังงานใน vortex คุณแค่ปรับคลื่นความถี่ เข้าใจไหมคุณสามารถเลือกข้ามข้อจำกัดเหล่านั้นไปได้ ภาวะรู้แจ้งคือการตระหนักว่าทุกสิ่งเป็นไปได้เสมอ และคุณแค่เปลี่ยนคลื่นความถี่ให้ตรงกับความเป็นไปได้นั้นเดี๋ยวจะสอนรายละเอียดให้นะครับ คราวนี้กฎข้อที่สองเมื่อวานขอนกฎข้อที่หนึ่งไปแล้วข้อกฎข้อหนึ่งจำได้ไหม
ทำงาน
You exist
ใช่
I am ฉันมีชีวิตอยู่ฉันดำรงอยู่ ข้อนี้คุณเคยสงสัยไหม เอ๊ะกูมีชีวิตอยู่จริงป่ะเนี่ย
ไม่
<laughs> ต้องใช้ความเชื่อป่ะ
ไม่ต้อง
ต้องใช้ความเชื่อป่ะ
ไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้เวลาคุณเวลาคุณตัดสินใจแล้วเวลาคุณเข้าใจคอร์สนี้เหมือนแบบเป็นผู้รู้แจ้งอ่ะคุณมันจะเวลนั้นเลย ก็คือว่า รู้เลยว่ามันรู้อารมณ์เดียวกับว่า ฉันมีชีวิตอยู่
หนูตื่นมาหนูพูดคำนี้ก่อน
ฉันมีชีวิตอยู่ใช่ฉันดำรงอยู่ นะมันมันมันไม่เคยมีข้อสงสัยใช่ไหมมันประมาณนั้นเลยเวลาคุณทุกครั้งที่ผมตั้งจิตอะไรผมไม่เคยมีข้อสงสัยเลยว่ามันจะเป็นจริงป่ะ มันอารมณ์เดียวกับตอนที่ภาวะเออตอนที่เมื่อวานที่ผมเทรนเอ่อจำได้ไหมที่บทเรียนที่แล้วเรานั่งสมาธิ นั่งสมาธิการดำรงชั้นดำรงอยู่
ใช่
คุณจะได้เข้าใจไงว่าไอ ไอความรู้สึกของการรู้แจ้งเห็นจริงมันคืออะไร แล้วเอาความรู้สึกอันนั้นเนี่ยใช้กับทุกเรื่อง เวลาคุณตั้งจิตปุ๊บคุณรู้เลยว่ามันเป็นจริงแน่นอนเหมือนกับพระอาทิตย์ต้องขึ้นมาพรุ่งนี้เหมือนกับที่ ฉันมีชีวิตอยู่มันเป็นอารมณ์เดียวกันเลย เพราะฉะนั้นคุณจะรู้เลยว่าทุกสิ่งที่คุณจินตนาการมันต้องเกิดมันต้องเกิดเลยนะ มันไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเถียงเลยมันต้องเกิด
ค่ะ
ถ้ามันเวลนั้นน่ะ มันต้องใช้ความเชื่อไหมเนี่ย
ไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้ เป็นความรู้
สุดยอดล้ำมาก
เข้าใจเปล่าอืมนั่นแหละกฎข้อที่สองที่คุณจะตื่นรู้วันนี้ นี่เป็นกฎการทำงานของจักรวาลคุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ว่าจักรวาลทำงานแบบนี้ นี่มันเป็นความรู้แจ้งเห็นจริง กับจักรวาลทำงานแบบนี้ หนึ่งคือทั้งหมด และทั้งหมดคือหนึ่ง กฎข้อที่สองของการทำงานของจักรวาล กฎข้อแรกคือ you exist คุณดำรงอยู่ข้อนี้คุณได้คุณดำรงอยู่แล้วคุณจะไม่มีทางตาย และคุณไม่ได้คุณก็อยู่มาตลอดอะเนื่องจากคุณไม่ตายคุณก็ไม่เริ่มต้นอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่วันเกิดคุณกี่ปีที่แล้วนะไม่ใช่นะคุณอยู่มาก่อนหน้านั้นอีก เป็นยายแก่หมื่นปี <laughs> เปล่าหรือคุณจะเลือกเป็น อายุหนึ่งขวบอันนี้หนึ่งวันวันนี้ เพิ่งอุแวะมาเพิ่งเกิดมาวันนี้เออก็อุแวะทุกนาทีอุแวะทุกวันนาทีเกิดใหม่ทุกวินาทีเกิดใหม่ทุกด้วยการตัดสินใจใหม่วันนี้คุณเกิดใหม่ได้นะ
ค่ะ
คุณอายุหนึ่งขวบได้นะหนึ่งหนึ่งหนึ่งวันได้เพราะคุณตัดสินใจเป็นคนใหม่เลยคุณสามารถเกิดใหม่ทันทีโมเมนต์นี้
บริสุทธิ์
<laughs> บริสุทธิ์ เอามาอีกแล้วออกมาแล้วเหรอเมื่อวานนี้เพิ่งเมื่อวานนี้เพิ่งต้องต้องขอ clarify เมื่อวานนี้นะครับทุกคน เมื่อวานนี้ขอ clarify เอ่อทุกคนอยู่ในนี้เปล่า <laughs> โอเคเมื่อวานนี้ผมพูดถึงเรื่องของว่าทวนนิดนึง เมื่อวานนี้ผมพูดถึงเรื่องของ เวลาคุณเนี่ยจินตนาการ แล้วคุณรู้ว่ามันมันได้ความรู้สึกเลย มันเหมือนมันได้แล้วเรียบร้อยถ้าคุณจินตนาการเป็นแบบ เวลาคุณจินตนาการเพื่อเสก ถ้าความรู้สึก คือสมองเรามันแยกไม่ออกอยู่แล้วว่ามันเกิดขึ้นแล้วหรือคุณได้จริงๆถ้าคุณได้ความรู้สึกจริงได้ความรู้สึกมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือเกิดขึ้นจริงแล้ว ถ้าคุณได้รู้สึกมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือเหมือนได้ไข่แดงเรียบร้อยถูกปะ
ขอแผน
เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยพูดพูดเรื่องความบริสุทธิ์เลยลิงก์ไปเรื่องนี้เลยอะ <laughs> แต่เดี๋ยว ทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมอะไม่ได้ทะลึ่งนะ เพราะเมื่อวานเมื่อกี้นี้ผมไป ถาม เอ่อ เอ ไอ Gemini ถามว่าการได้ไข่แดง ในภาษาไทยมีความหมายอะไรบ้าง ความหมายของมันมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยความหมายคือการได้ความสำคัญ
ความสำคัญ
พวกคุณนั่นแหละหัว หัวสมองมันอยู่ที่ไหน อาจารย์คิดอะไรอยู่ว่าคุณนี่หัวสมองทำไมผมพูดเรื่องการได้ไข่แดงคุณไปคิดที่ไหนเข้าใจ เข้าใจป่ะทำไมคุณไม่คิดดีๆอ่ะมันมีความหมายว่าได้เรื่องสำคัญไปเรียบร้อยแล้ว อาจารย์สอนเป็นเรื่องเป็นเรื่องทฤษฎีเป็นเรื่องวิชาการทำไมพวกเธอต้องหัวเราะทำไม ทำไมไม่เอาสมองมาอยู่ที่ไหนเออทำไมทำไมสกปรกจัง
อยากเอาไข่แดง
เฮ้ย ทำไมมันมีสาม ถามคำถามความหมายนี่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เธอคิดเลยนะอืม
เรื่องสำคัญโอเค จำใหม่แล้ว
ใช่ใช่ผมผมไม่ได้ผมสอนเมื่อวานเนี่ยไม่ได้ไม่ได้สรุปคือ ได้ความรู้สึกที่ถูกที่ใช่ที่สุดได้ของดีที่สุดไปแล้วใช่ไหม ไม่ต้องไปรอภายนอกไม่ต้องไปรอสิ่งภายนอกไอ้คนที่มันพลาดมันพลาดเรื่องนี้อ่ะวันนี้เดี๋ยวไม่จบเอากฎข้อที่สองกฎข้อที่สองนะครับที่ทุกคนมันเป็นหลักสัจธรรมของจักรวาล โอเคพร้อมยัง
อันนี้เราจะ
เออก็จะไปแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเค
เย้ คนเยอะมากทั้งใน TikTok YouTube แล้วก็ Facebook
เหรอคนเยอะมากเลยเหรอเออ
เจ็ดสิบ
โอเคเพราะอาจารย์หล่อไง นี่ทุกคนคุณนะเดี๋ยวขออนุญาตโปรโมทนิดนึงทุกคน คุณไปเรียนคอร์สนี้เดี๋ยววันนี้ทำพิเศษให้เพราะจะมีจะทำเป็นแบบ อะไรอะ
ค่ะเราจะแบ่ง
คอร์สคอร์สคือคอร์สใหญ่ใช่ไหมแปดร้อยเก้าสิบใช่
แบ่ง จะแบ่งมาให้
จะแบ่งมาให้เอาคุณต้องเรียนคอร์สตรงนี้เลยตรงเรื่องของการรู้แจ้งเห็นจริงอ่ะมันพีคมากมันสุดยอดมากผมขอพูดกับคุณตรงๆทุกคนตรงๆเลยนะขอเรียนอันนี้ถ้าคุณเรียนคอร์สนี้วันนี้จะทำเป็นมินิคอร์สราคาราคาแบบย่อมเยาราคาแบบเข้าถึงได้ง่ายๆลงเลยขอวันขอให้ทุกคนผมอยากให้ทุกคนได้เรียนอันนี้
ใช่ ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจเนาะแต่เห็นว่ามันมีค่ามากก็เลยแบ่งมาให้
ใช่เอาแบ่งแบ่งตรงนี้ไปอย่างเดียวเป็นมินิคอร์สไปเพราะว่าคอร์สมันใหญ่มากไง
ใหญ่มาก
แล้วมันมีพูดถึงเรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้แต่บางคนอาจจะไม่สนใจตรงนั้นละเอาเรื่องของการรู้แจ้งนี่แขวะไปนิดนึงตรงนี้เป็นวงเล็บไปเอาไปมินิคอร์สไปเอาให้จบตรงนี้คุณต้องเรียนรู้คุณจะเป็นแบบ
ยอด
คุณจะเป็นคนที่ รู้เป็นคนแรกๆของประเทศนี้เลย
คนกลุ่มแรกกลุ่มแรกเลย
ไม่มีใครสอนเลยเป็นกลุ่มแรกเลยไม่มีใครสอนคุณโลกนี้มันเกิด The Great Awakening ในประเทศไทยเลยเกิดการตื่นรู้อย่างยิ่งใหญ่ในประเทศไทยเลยผมพูดคำนี้เลยอะนะครับผมขอร้องให้ไปเรียนคอร์สนี้ขอร้องเลยเลยให้เอ่อเลยปรึกษากับทีมงานแล้วทำเอ่อทำราคาพิเศษ
ทำเป็นมินิใช่เดี๋ยวหนูไป
ใช่หลักพันหลักพันเออ
บอกราคา เอออาจารย์ใจดีมากเลยอะ
ใช่อ่ะโอเค
ขออนุญาตถอดอัน
ยังไงครับ
เดี๋ยวไปต่ออาจารย์เข้าคอร์สนะคะ
อ่า เราเรียนต่อ กฎข้อที่สองหนึ่งคือทั้งหมด และทั้งหมดคือหนึ่งหมายความว่าอะไร
สวัสดีค่ะพี่ Princess นี้เราจะ เราถือเอา
หันหน้า หันหน้ามาที่หนูก็ได้ค่ะ
อ๋ออย่าง
หมายถึงหันกล้องมาเลยอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะ เออเห็นอาจารย์เขาแบ่งมาให้ อาจารย์แบ่งมาให้เป็นมินิคอร์สนะคะ ที่เมื่อวานลูกไม้เรียนแล้วก็เห็นว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตคนได้เลยแค่เนื้อหาเรื่องนึงแต่เป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆแล้วอาจารย์หามาใหม่ ใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่ วันอาจารย์เพิ่งพูดตอนเดินเข้ามาในห้องเลยนะคะพี่วินว่า ว่าเราต้องต้องแบ่งให้เขาอะเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่ แค่รู้เรื่องเนี้ยเราจะสามารถวางใจกับทุกสิ่งที่เราต้องการแล้วเราแล้วมันจะดึงดูดเข้ามาง่ายกว่าที่เราเคยรู้มาทั้งหมดที่ผ่านมานะคะ ในนั้นจะมีการทำสมาธิที่จะพาทุกคนเข้าไปสู่การรู้แจ้งที่รู้จริงๆว่า ว่าวิธีการที่เราจะปล่อยวางทุกสิ่งอย่างและจะสงบใจได้ คือแค่รู้อะเรื่องเนี้ยที่อาจารย์สอนอะเราไม่ต้องพยายามที่จะวางใจเลย เราสามารถรู้ได้เลยแล้วอาจารย์ก็แบ่งมาให้จาก เก้าพันเก้าร้อย นะคะ อาจารย์บอกว่าเป็นมินิคอร์ส หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะคะ สิบ ท่านแรกทักแอดมินได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยู่ใน TikTok นะคะ ก็เข้าไปที่ ไลน์ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที นะคะ หรือใครที่อยู่ใน YouTube นะคะ ก็เข้าไปที่ ไลน์ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ได้เลยนะคะ หกพันเก้าร้อย บาท สิบ ท่านเท่านั้น แล้วก็มาพบกันในคอร์สนะคะ โอเค อืมจริงเป็นรอบหน้าพี่ปิ้น <coughs> พูดเลยนะ เจ็บคอ อืมพยายามค่ะ นี่ได้ไหม อืม